สวัสดีครับทุกผู้ชมครับรายการเจาะใจครับคืนนี้ของรายการเจาะใจเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าหากใครได้ชมก็ขอยืนยันว่าจะต้องชมต่อไปแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ชมนะครับอยากจะบอกว่าเรื่องราวเนื้อหาของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวที่ดีมากเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในคนที่เราไม่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงได้คนที่ไม่เคยมีความรักความศรัทธาความเชื่อในสิ่งใดเลยแต่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ค้นพบสิ่งที่ดีกว่าเดิมได้นะครับแต่ก่อนจะไปเจอตรงนั้นนะครับก็มีข่าวมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับรายการเจาะใจร่วมกับ เอส ซี จี นะครับเชิญชวนนิสิตนักศึกษาทุกๆท่านที่มีจิตอาสานะครับร่วมกัน ส่งต่อความยั่งยืนของชุมชนนะครับจากชุมชนต้นแบบไปเรียนรู้แล้วก็นำไปส่งต่อให้กับชุมชนอื่นๆนะครับโดยการไปร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนกับโครงการ เอส ซี จี วี เจน อาสายั่งยืนครับติดตามรายละเอียดได้ในรายการเจาะใจนะครับมาถึงเนื้อหาของรายการเจาะใจในคืนนี้ครับอย่างที่บอกไว้แล้วแขกรับเชิญของเราตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็เล่าเรื่องราวของชีวิตที่สุดขั้วสุดขีดเป็นคนไม่ยอมใครไม่ยอมคนไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ลดหย่อนอะไรต่อใครลดลาวาศอกให้ใครทั้งสิ้นจนกระทั่งวันหนึ่งกลายเป็นชีวิตที่ไปสู่ความยากลำบากที่สุดก็คือกลายเป็นนักโทษประหารชีวิตครับไปดูครับ เวลาผมพูดว่าคนที่ไม่มีศรัทธาในอะไรเลยไม่ศรัทธาในความดีไม่ศรัทธาในความรัก ไม่ศรัทธาในมนุษย์คนอื่นไม่ศรัทธาในพระศาสนา คุณว่าแรงไหม
สำหรับผมเนี่ยผมว่าเฉยๆฮะชิลมากเลยมันเห็นตัวอย่างของคนเลวในบ้านเมืองเยอะ
ครับ อืมใช้ชีวิตแบบไหนในอังกฤษ
ก็สุดขั้วครับ ก็เรียนด้วยเที่ยวด้วย
ปลิ้นเมาปลิ้น
โอ้เมาเสพกัญชา
ความแรงของคุณขนาดไหน
ก็ถีบโต๊ะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บอกว่าถ้ามีปัญหาเจอกันตลอด ผมว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับพวกคนอย่างคุณ
โอ้โหพูดคุณป่ะตอนนั้น
เพราะว่าอะไรมึงครับ
ได้รับการตัดสินจากศาลแล้วว่าให้ได้รับโทษ สูงสุดคือ
ประหารชีวิตครับ
ประหารชีวิต
ครับ
ข้อหา
จ้างวานฆ่าครับ ในคุกเนี่ยดูหนังก็เยอะ จะโดนใครทำร้ายหรือเปล่า ไปเจอขาใหญ่มา มันจะเอาอะไรกับเราก็บอกว่า
อืม
ที่เขาบอกไม่มีที่นอนเนี่ยจริง ผมเข้าไปเนี่ย ห้องเล็กๆ แต่ว่าคนอยู่ทั้งหมด
อยู่กี่คน
ยี่สิบสี่ คน
นอนเนี่ยนะ
นอนครับศาลชั้นต้นพิพากษาเนี่ยตอนที่เกิดเรื่องมาใหม่ๆแล้วพาไปหาเกจิอาจารย์ทั่วทั่วประเทศเลยเป่ากระหม่อมบ้างลงอักขระบ้างอะไรบ้าง
เอาสายอภินิหารละว่าง่ายๆ
อภินิหารอย่างเดียวอะ
ครับ
คือ คิดว่าสิ่งเหล่านี้ช่วยได้พอมันผิดหวังอะพี่ดูเคยเห็นไหมพอผิดหวังกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราจะเขวี้ยงทิ้งทันที
ต่อไปเห็นคนสวดมนต์ก็
มึงสวดทำไมไอ้โง่ผมบอกงี้
กูเคยสวดแล้วไม่ได้อะไรเลย
ถูกต้อง
เนี่ยเนี่ย
ในคุกก็สวดกันเป็นแถวอะ
อ่า
นะสวดทุกวันน่ะสวดไปก็โดนเขาหลักประหารไง
แล้วเขามีมีครูบาอาจารย์เข้าไปสอนไหม
มีเขาเรียกว่าอนุศาสนาจารย์มาสอน
แล้วแล้วคุณยังไงคุณไม่แอนตี้เขายิ่งแบบ
มาถึงเนี่ยผม เขย่าห้องขังแล้วชวนคนอื่นเขย่าด้วยบอกว่า
มันจะคงเค้งคงเค้งคงเค้งไง
จะนอนจะมาสวดมนต์ทำไม ถ้าสวดแล้วได้ออกเนี่ยไม่มีคนติดคุกแล้วประเทศไทยเนี่ย
และวันนี้จะมาเล่าต่อว่าสุดท้ายค้นพบจุดเปลี่ยนอย่างไรนะครับขอต้อนรับคุณพัทธ์อิทธิ์ จินวุฒิอีกครั้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วได้เล่าให้เราฟังถึงชีวิตที่อยู่ในคุกบางขวางทั้งหมดรวมแล้วกี่ปีฮะ
สี่ปีหนึ่งเดือนยี่สิบเจ็ดวัน
โอ้จำแม่นนับทุกวัน
ก็คุณพ่อนับให้ครับ
คุณพ่อนับให้
<laughs> แต่ก็นับอยู่เหมือนกันครับ
สี่ปีตอนสี่ปีหนึ่งเดือนกับยี่สิบหกวันตอนนั้น ความคิดความรู้สึกชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นมัน มันไม่มีความรู้สึกอะไรแล้วครับรู้สึกแต่เพียงอย่างเดียวว่า ต้องรอดใช้ชีวิตวันนี้ต้องรอด
อืมรอดไปวันๆรอดวันนี้ไปครับ
เพราะ เพราะว่าถ้าถ้ารอดปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยๆเรายังมีวันออก
อืม
คิดอยู่เสมอว่าติดคุกเนี่ย โทษประหารชีวิตเนี่ยเขายังลดโทษให้เหลือตลอดชีวิตตลอดชีวิตยังเหลือห้าสิบปีห้าสิบปียังเหลือยี่สิบห้าปี
อืม อืม อืม
ยังไงเราต้องออกให้ได้เรายังอายุยังน้อยอยู่
สุดท้ายไปถึงศาลฎีกาเป็นไงครับ
ครับ ศาลฎีกาวันนั้นออกไปเนี่ย เช้าขึ้นมาเขามีหมายเรียก
ครับ
ว่าพัทธ์อิทธิ์ไปฟังศาลได้แล้วที่ศาลนนทบุรี
ครับ
ก็ระหว่างที่รอเราก็ กระวนกระวาย รออยู่นานพอสมควรความจริงมันแป๊บเดียว ก็เดินขึ้นไปฟังเขาก็อ่าน พัทธ์อิทธิ์ จินวุฒิจำเลยถูกตัดสินศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตศาลอุทธรณ์ยืนใช่ไหมบอกใช่ในใจคิดกูซวยแล้ว
คุณคิดไว้แล้วว่า
คิดไว้แล้วกูโดนแน่ๆโดนแน่ๆ
ไม่มีการวิ่งเต้นไม่มีสิ่งใดด้วยคราวนี้
แล้วเขาก็พลิกไปพลิกมาท่านผู้พิพากษาที่อ่านนะครับประมาณไม่ถึงสิบวินาทีสิบห้าวินาทีแต่ หัวใจผมนี่มันไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วกระเจิดกระเจิงกระจัดกระจายเลย
เหมือนสองปีอะไรอย่างเงี้ยมันนานจัง
มันชั่วกับชั่วกันเลยสุดท้ายเขาอ่านพระพิพากษามาว่า ศาลฎีกา พิพากษายกฟ้อง แค่นี้ครับพูดแค่นี้สั้นๆ
สั้นๆแล้วก็จบเลย
ครับ ผมก็เมื่อเมื่อเมื่อกี้คืออะไรนะแล้วท่านก็หายไปเลยไงผมก็ถามผู้คุมเมื่อกี้เขาเขาบอกยกฟ้องใช่ไหมก็บอกใช่ยกฟ้อง โอ้โหมันดีใจมากคุณพ่อก็อยู่ข้างนอกใช่ไหมครับผมก็บอกยกฟ้องแล้วครับคุณพ่อก็ทุบโต๊ะดีใจแล้วก็มัวแต่โทรศัพท์ ก็พอนั่งรถไปที่เรือนจำไปทักทายกับเพื่อนที่อยู่ในแดนเขาก็ดีใจทุกคนก็ดีใจหมดอย่างน้อยเขายังให้เห็นว่ายังมีความยุติธรรมอยู่บ้าง
ครับ
คือระหว่างนั้นเนี่ยถูกคนปรามาสไว้ขอเล่านิดนึงแล้วกัน
ครับ
ผมเนี่ยเข้าไปใหม่ๆนอนไม่หลับปวดหัว ไปหาหมอในเรือนจำเขาบอกว่า รั่ว รั่วเนี่ยคืออาการของคนใกล้บ้าภาษารั่วเนี่ยเป็นศัพท์เทคนิคในคุกเขาให้ยากินแล้วหลับทั้งวี่ทั้งวันอ่ะ
อืม
ผมกินอยู่สองวันบ่อยบ้าดิยานอนหลับนี่ว่า
อ่า
ไม่กิน แต่แต่ผมก็คือได้ไปหาหมออยู่เป็นประจำเพราะเขาลงประวัติไว้ว่าผมเนี่ยมีแนวโน้มที่จะรั่วครับก็เลย ได้ไปทุกอาทิตย์อาทิตย์จนเป็นเวลาสองเดือนเขาบอกว่าอืมดีขึ้นแล้วทั้งที่ความจริงผมกินอยู่แค่สองวันทั้งนั้นแหละยาที่เหลือผมทิ้งหมดผมก็เลยงงว่าสรุปแล้ว หมอรั่วหรือว่ากูรั่ววะเนี่ย <laughs> ก็เลยแบบงงๆและมีอยู่ครั้งหนึ่งที่จำได้เกือบตบหมอทีหนึ่งในเรือนจำ
คือ
ผมปวดหัวแล้วก็ฝังเข็มแล้วเขามีค่าใช้จ่ายผมบอกอ๋อผมมีประกันชีวิตเขาพูดว่าไงบ้างครับ
เฮ้ยเดี๋ยวประกันชีวิตนี่ถ้าโดนประหารชีวิตเขาจ่ายไหม
ไม่จ่ายหรอกครับหมายถึงว่าเบิกค่าจ่ายค่ายาผมบอกว่าผมขอยาดีๆ
อ๋อเบิกเบิกค่ายา อ่า
ตอนนั้นผมปวดหัว
อ่า
อ่า เขาหมอบอกว่าไงบ้างครับ ยกเลิกประกันไปเถิด ไม่รอดหรอกสองศาลแล้ว ผมบอกว่าหมอ นี่ติดที่ว่าผมอยู่ในคุกนะถ้าอยู่ข้างนอกผมตบหมอไปแล้ว ถ้าเกิดว่าผมศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องขึ้นมาหมอจะว่ายังไง ผมจะมาตบหมอเป็นคนแรกเลยถ้าผมเดินกลับมาในเรือนจำนะหมอมีหน้าที่รักษาโรคไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่มีหน้าที่มาพิพากษาหรือว่าบอกใครว่าคุณไม่รอด
อืม
วันนั้นเนี่ยผมแวะตามที่ผมบอก
จริงเหรอ
ครับผมแต่ผมไม่ได้ไปตบหมอ
หมายถึงว่าคุณกลับเข้าไปในเรือนจำ
ผม กลับเข้าไปปุ๊บเนี่ยคือเขาจะพาเราไปทำประวัติแล้วเพื่อที่จะทำการปล่อยตัว
เพื่อจะปล่อยอ่า
ผมก็เดินเข้าไปหาหมอ
ครับ
บอกหมอวันนี้ถือว่าเป็นวันดีของผมผมจะละเว้นไม่ตบหมอแล้วกัน แต่ผมจะบอกหมอว่าวันนี้ ผมได้รับอิสรภาพแล้ว
อืม
ศาลพิพากษามาว่าผมไม่มีความผิดแล้ว
ครับ
แต่หมอเคยบอกผมไว้ว่าไม่รอด
อืม
วันหลังหมออย่าทำอย่างนี้
ได้ความเปลี่ยนแปลงในด้านความคิดหรือตัวตนมีอะไรเปลี่ยนบ้างไหมหรือยังเหมือนเดิม
คือความจริงแล้วมันเหมือนกับพยัคฆ์ติดปีก
อ้าว
มันเข้าไปเรียนรู้ว่าคุณจะฆ่าคนยังไงไม่ให้ติดคุก คุณเวลาคุณจะเอาคนไปไปฆ่าสักสักคนหนึ่งเนี่ยคุณจะทำวิธีไหนบ้าง
เหรอ
ที่จะหลีกเลี่ยงยุทธการทางกฎหมายได้หมายว่า
เดี๋ยวเอาเป็นว่า คุณอยู่ในนั้นสี่ปี
ครับ
ไม่ได้ดีขึ้นเลยเอาง่ายๆพูด
คือเป็นคนที่แอนตี้อยู่แล้วเรื่องว่าทำไมกูต้องเป็นคนดีอ่ะกูไม่ทำชั่วเฉยๆไม่ได้เหรอ
แต่กูไม่จำเป็นต้องดีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ผม คือผมบอกว่าอะไรคือคนดีอ่ะผมบอกเห็นคนดีๆแม่งก็ชั่วเหมือนกันอ่ะ คนดีก็ไม่ใช่ว่าดีร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์บริสุทธิ์ผุดผ่องนี่วะ
อ่ะดีของใครอย่างนี้อีกใช่ไหม
ถูกต้องความดีนี่มันบัญญัติในนิยามไหนอะผมเป็นคนขวางโลกอย่างเงี้ยครับ
อื ม อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
ก็คือเปลี่ยนครับก็เปลี่ยนครับเพราะว่า
เหมือนเดิม
คือ ได้ได้อย่างหนึ่งคือว่าถ้าใจร้อนลงไปเนี่ยทำอะไรลงไปนั้นเนี่ยพอมีพยานหลักฐานปุ๊บกูซวยทันทีต้องทำอะไรที่มันเนียนหน่อย
หมายถึงว่าความโกรธเหมือนเดิมแต่ความเนียนมากขึ้น
ความโกรธเหมือนเดิมความเนียนมันจะมากขึ้นก็บอกแล้วพยัคฆ์ติดปีกไง
โอ้
และลูกน้องที่อยู่ข้างในเนี่ยที่เราเลี้ยงมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ออกมาจากคุกนะบางทีพวกที่เป็นมือปืนอะไรพวกเนี้ย
โอเค อืม ก็มาเป็นลูกน้องเราอีก
ก็ไม่ได้เป็นลูกน้องหรอกครับก็มาอยู่ด้วยกัน
รู้จักกัน
รู้จักกันก็เราพึ่งกันเราเป็นพี่น้องจบจากสถาบันเดียวกัน ผมจะบอกเงี้ยครับ ผมจบมาจากสถาบันเดียวกัน
อ๋อโอเค
แล้วผมเชื่อเลยว่าขนาดมือปืนเนี่ยบางครั้ง ที่เขาทำเนี่ยคุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขาทำไปเพราะอะไร
อืม
คนเราไม่มีใครอยากชั่วมาตั้งแต่เกิดหรอกครับไม่มีใครอยากจะเลวตลอดไปหรอกครับสังคมมีแต่ตราหน้าว่าคนเหล่านี้
อืม ขี้คุก
มึงเลวมึงขี้คุก
อ่าสมมติ อ่า
แล้วสังคมทำอะไรได้บ้างไหมล่ะคนที่ด่าเขาพิพากษาเขาเนี่ย
อืม
คุณทำอะไรให้เขาได้บ้างไหมล่ะ
อืม
ความจริงผมบอกทุกคนนะครับว่าทุกคนน่ะคือนักโทษ
อืม
นักโทษไงครับโทษคนนู้นโทษคนนี้
อ๋อนักโทษคนอื่น
ครับแล้วอย่างที่สองโทษจริงๆนะโทษประหารชีวิตด้วยทุกคนบนโลกใบนี้ คุณเกิดมาพร้อมกับคำพิพากษาประหารชีวิตทุกคน วันหนึ่งคุณต้องตายและแถมเป็นคำพิพากษาชีวิตที่โหดร้ายมากเพราะว่าคุณไม่มีวันรู้เลยว่าคุณผิดอะไรทำไมถึงคุณต้องตายและตายเมื่อไหร่ตายยังไง
อ๋อจริง
แต่วันหนึ่งคุณต้องตายอ่ะ
อันนี้คุณคิดเมื่อไหร่
คือคิดเมื่อตอนที่ได้อยู่ในเรือนจำแล้วออกมาแล้ว ระหว่างที่อยู่ในเรือนจำก็คิด
นี่มีความเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วใช่ไหม
ก็คือเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงแต่ว่าความโหดร้ายมันก็ยังเหมือนเดิมออกมาเนี่ยยอมรับเลยยังคิดแต่เรื่องชั่วๆอยู่ คนอื่นด่ามาแต่เราจะสะกดไว้เราจะให้โอกาสเขาได้ด่าเราให้เต็มที่เสร็จแล้วเราค่อยทำเขาพี่ชายบอกนี่พระอริยะนะเว้ย
เทศให้กับคนแบบนี้
ครับ
จะเทศยังไงเดี๋ยวอันนี้เกี่ยวอะไรกับความรักยังไง
พอดีผมเคยได้ยินว่าความรักทำให้คนตาบอด